นาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะลูกเสือชาวบ้าน คณะข้าราชการทหารตำรวจ มหาวิทยาลัย โรงเรียนสมาคม ชมรมมูลนิธิ และคณะบุคคลต่างๆ รวม หกร้อยเก้าสิบ คณะ จำนวน เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด คน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาทิ คณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะร้านจิตรลดาในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คณะข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม คณะข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้า กรมวังผู้ใหญ่ คณะผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร คณะข้าราชการกรมราชองครักษ์ คณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะข้าราชการสำนักงานตำรวจตระเวนชายแดน คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน คณะครูและผู้แทนนักเรียนโรงเรียนสมุทรปราการ คณะครูบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนวัดปทุมวนาราม และคณะกรรมการกองทุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสิรินธร